โอ้ยโทรศัพท์ข่อยคือตัดท้ายคลิปไปก็ตัดอยู่ปับปับอยู่ เว้ยมันเป็นเจ้าเป็นหยังโทรศัพท์คุณโทรศัพท์เอ้ย ฮะ ยากเด้อนี่ นะ อ่ะได้เต็มตาเลยจ้ะ ได้เต็มตาเลยพี่น้อง เออเป็นข่อยอันให้พระเจ้าเห็นกล้องกล้องเห็นข่อยว่าบุ อ่ะเห็นปะ เห็นไหมคะ ได้เต็มตาแล้วค่ะโอ้ย โอ้ย ข่อยคือบ่ออกมาหมองโล่งๆเห็ดบ่เอิดไหมพี่น้องคะ โอ้นี่เห็นไหม ดูพี่น้องน้อยๆนะดู อ่า นี่เก็บอีกล้นเติบจ้ะ คือว่ามันก็ออกเรื่อยๆนะเห็ดตัวนี้ก็ได้ โอ้ยไม่สิหายเท้ดู เออจะมันหยามันอหย่างเต็มตาเลย เห็ดบ่ได้ มันมันคำเลยเห็ดเอางามไปเอาเห็ดอยู่บ้านพี่น้องไปเลือกเอาอยู่บ้าน นะ ใส่ละ โอ้ย นี่หอนเห็ดนี่โอ้ยเห็ดนี่แหงงามพี่น้องดู ดูเห็ดปลาะอยู่ เห็ดพึ่งน้อย เห็ดพึ่งเลี้ยงน้อยอ้าวนี่เห็นไหมเนี่ย มักมักเลยจ้ะตัวนี้ นี่เห็นไหมตัวนี้ดีมาก เห็นไหมอีกตัวหนึ่ง นะเห็นไหม อ๋ออันนี้คือลา คือลา โอ้โหขายังยาวเลย ขายังยาวเลย เก็บไปเหี่ยไปโอ้ยเนาะ ใส่ตากับโลนใส่ตาเพราะถึก เอ้าสายโทรศัพท์ โอ้ยนี่ฮะ อืมสายโทรศัพท์ ใส่ตาเหี่ยหมดแล้วพี่น้อง ใส่แล้วมัน มันปลาเห็ดหกหกพี่น้อง เอ้ยเมื่อย มนยาอันนี้แหม ยาอีหยังก็แต่ว่ามันยา ต้นอันนี้ไหมพี่น้องนี่ไหมนี่ไหม เนี่ยแทงเขาเก็บเจ็บได้จ้ะเนี่ยใบอันสนหน่อยนี่